และตอนนี้ผมอยู่บน เจดีย์นะฮะบรรจุสรีระหลวงปู่หมุนทิตสีโลแล้วก็อยู่กับหลวงปู่อุดมทรัพย์ครับกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
เจริญพรเจริญพรสาธุ
เมื่อสักครู่นี้ผมคุยกับพี่ธรครับหลวงปู่
เจริญพร
นะฮะพี่ธรก็พูดเกี่ยวกับว่าหลวงปู่หมุนเนี่ยมีลูกศิษย์ก็คือพระอาจารย์จ่อยพระอาจารย์จ่อยพระอาจารย์จ่อยเราก็สงสัยว่าพระอาจารย์จ่อยคือใครอ่ะก็เลยถามพี่ธรพี่ธรก็มาเฉลยบอกว่าพระอาจารย์จ่อยก็คือหลวงปู่อุดมทรัพย์ในปัจจุบันนี้
จ้าเจริญพร
หลวงปู่เปลี่ยนชื่อหรือว่ายังไงครับ
ก็เปลี่ยนชื่อดอกคือลูกศิษย์เขาเปลี่ยนให้ทำวัตถุมงคลรุ่นทหารลูกศิษย์ทหารมาทำนะ
ครับ
เว้ยแต่ชื่อจันจ่อยมันจ่อยมันก็คือแห้งเหี่ยว
จ่อยๆ
คนเอาไปใช้มันคงจะมันใจเหี่ยวๆนะ
<laughs> ครับ
มันผอม
ครับ
ถ้าเป็นคนก็ผอมแห้งอะไรพวกนี้ ก็ชื่ออะไรนะหลวงปู่อุดมทรัพย์ เข้าท่า
เข้าท่าเลย
เข้าท่า
ครับ
ก็เลยตั้งชื่อหลวงปู่อุดมทรัพย์
วันนี้ที่เรามานั่งตรงนี้ด้านหลังครับคุณผู้ชมผมจะบอกว่าเป็นสรีระของหลวงปู่หมุนทิตสีโล
เจริญพร
เนี่ยท่านมรณะไปตั้งแต่ปีพ.ศ. 2546
46
หลวงปู่อยู่กับหลวงปู่หมุนตั้งแต่ปีไหนครับ
คือถ้าพูดจริงๆหลวงปู่หมุนไปอยู่กับอาตมา
อ้าว
อ้าว สับมันสับกันนะ
ยังไงกันล่ะ
เอาขอนิมนต์ท่านไปอยู่วัดป่าหนองลม
อ๋อหลวงปู่นิมนต์หลวงปู่หมุนไปอยู่วัดป่าหนองลม
ไปอยู่กับอาตมา
อ๋อตอนนั้นหลวงปู่ก็บวชอยู่แล้ว
ก็บวชอยู่แล้ว
แล้วมานิมนต์ยังไงครับ
ก็มานิมนต์สมัยนั้นก็ไปเข้าปริวาสอยู่อำเภอหนองกี่
ครับ
ที่นี่อาตมาก็ชอบเกจิอาจารย์เครื่องรางของขลังมีหลวงพ่อองค์ไหนบ้างที่ขลังๆโยมก็เล่าให้ฟังว่าโอ้ยมีหลวงปู่หมุนท่านเป็นอุปัชฌาย์
ครับ
เป็นพระครู
ฮะ
แล้วก็เดินธุดงค์ทั่วตรงนั้น
ครับหลวงปู่เจอหลวงปู่หมุนครั้งแรก รู้สึกยังไงบ้าง
ครั้งแรก ก็ผมเหมือนกับหลวงตาธรรมดา
ไม่ได้มีอะไรแบบเป็นพิเศษ
ไม่ เป็นพิเศษ
ก็ไปเจอหลวงตารูปนึงอ้าว
หลวงตารูปหนึ่งกันอายกระต๊อบน้อยๆก็หมอบลงไปค่อยหัวสูงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอาชนดิหัวสูง
อ๋อช นหลังคา
ต้องนอบน้อมถ่อมตน ก้มลง หลวงปู่หมุนก็บอกว่ามาให้ยังโอ้มากราบหลวงปู่ละตั้งเอาสิพึ่งให้
ครับเดี๋ยวนะผมเข้าใจถูกไหมถ้าหลวงพ่อกวยศิษย์ก็คือหลวงพระอาจารย์ตัว
แต่ตัว
ถ้าหลวงปู่หมุนทิตสีโลศิษย์ก็คือพระอาจารย์จ่อยป่ะ
เจริญพร
แบบนั้นเลย
นั่นเลย
นั่นคือพระหลวงปู่อุดมทรัพย์นั่นเองไปนิมนต์ท่านมาที่
วัดป่าหนองลม
วัดป่าหนองลมไปจำพรรษาอยู่กี่ปีครับ
2 ปี
ในข้อมูลนะครับหลวงปู่ท่านบอกว่าหลวงปู่หมุนท่านชอบเดินธุดงค์ทำไมท่านถึงชอบเดินธุดงค์อะครับ
เพื่อจะแสวงหาความสงบโปรดญาติโปรดโยมไปเรื่อยเห็นไหม
ครับ
ก็เรียกว่าการเดินธุดงค์นี่คือจาริกเพื่อแสวงหาบางสถานที่นี่มันถูกจริตตรงไหนที่มันเกิดความสงบเกิดธรรมะ ก่อนอยู่นานหน่อยเป็นเดือน2 เดือน
ครับครับ
แล้วก็ย้ายไปโน่นไปนี่
ย้ายไปที่สุดของหลวงหมุนคือท่านเดินธุดงค์ไปตามหาสมเด็จลุน
สมเด็จ